นี่แหละครับ ปลาอิตุ ภาษาไทยเขาเอ่ยว่าหยัง เขาว่า ถ่ายรูปเฮา ข้ามไปทางไหนครับ
ข้ามหัวเลยข้ามมาพี่ละเออ
ได้ถ่ายไม่จ่อยบัดนี้ <laughs> บ่ยานอีการ์ดเต็ม โอ้ย เสียดายเด้ เอาไหมครับบาดนี้ มาเบิ่งกันใส่มองครับ แม่น้ำสงคราม จุดนี้เป็นที่บ้านยางงอย อำเภอศรีสงคราม มากับลูกพี่ครับ แล้วก็เจ้าของเรือของแท้ เข้าครัว <laughs> ลอยน้ำตามมาเลย ในการ
ใส่ยากเนี่ย มองมันลึก
แสดงว่ายามใส่นี่ยากเนาะครับ
อืม
ถ้าเตะตีนมันครับ Professor นี่คือ Professor บ้านเราคือเอิ้นเซียน โอ้ เลิกจักเมตรครับ มองตัวนี้
เจ็ด เจ็ดเมตรเลย
เจ็ดเมตร
อืม ยาวกว่าเหืออยู่ ตอนเด็กเลย
เฉพาะยังมองนี่ก็เลิกเจ็ดเมตร บรรยากาศดีขนาด ใครมันบ่ฮ้อนมื้อนี้
น้องเปียวกับอันขี่มอไซค์เที่ยวบ่
ครับ
ผัวแกได้สิเฮ็ดงานอยู่บ้าน สาวบ่ตีนนะครับ มันยากมองลึก
อืม
บ่คือมองกี่แล้วไหลไปเลย
เขาคั่ว เบิ่งตีนมองเลยเด้อ ควัดควัดเบิ่งยันมันติดกัน ครับผม <laughs> โอ้ฝ่ามาแล้วบาดนี้ มื้ออื่นนี่น้ำขึ้นนี่ก็เสร็จแล้วแหละนี่ ยังไม่เป็นมองห่าง มองห่างก็ยังใส่ง่ายกว่ามองทีอยู่ด้วยเนี่ย <laughs> จังหวะนี้ ไปใส่ละติมัน ไปแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ปากนี้ เดี๋ยวเบิ่งน้ำสับมันไหลลงเร็วโพด <laughs> บ่มีปัญหา มะมีปัญหา
ใบไม้น้อยๆ
แต่ว่ามุมกล้องนี่ได้ขนาดเลย
เนี่ย ยุ่งขนาดเจ๊
เอา มีประโยชน์แล้วมื้อนี้ อันเดสัน อันเดสัน เรียบร้อย ไปแพร่พุ่นซะบ่
ไหลมองมาตะดอม
<laughs> บ่ได้ยิน
เนี่ย
เฮ้ย เจ้าของเรือ พูดอะไรหน่อยสิ อืม ว่ามีปัญหาเนาะ เขาว่า ถ่ายรูปเฮา <laughs> ถ้าเจ้ามาสามเฮาก็มาสามคือกันแหละ มากับครอบครัว บรรยากาศ เรียบร้อย
ไล่ตีนก่อน
ต่อไปเป็นการไล่ตีนมัน เบิ่งว่ามันของอยู่บ่
ลึกลึกบ่ลึก
ติดแต่ปลาใหญ่อย่างเดียวเลยนี่ มองสิบสี่
หกโลที่ได้ใหญ่สุด หกโล สามโลได้ดุสามโลครับ ปกติ
คันแม่นน้ำขึ้นแม่นบ่ครับ
อืม
คันว่าฝนตกนี่แม่นแท้
อืม ของยังบน
หัว
อีกแล้ว
คือของหลายแท้ละหม้องนี้
ซับลูก ใครแต่เป็นมองสู้ แต่เป็นมองตลาดนี่บ่ได้เลย โอเค
ใครอยู่มันเฮ็ดง่ายเนาะครับเนาะ มัด มัดปอมใส่บาดนี้ มักแต่ข้าวคั่วนี่ล่ะ ลอยน้ำนำเลย เออ เปลี่ยนทาง บาดนี้คักแล้ว คันเปลี่ยนทางนี่ แสงมันมาทางนี้ จะบ่ย้อนแสง มัดปอม หมานนะแม่เนาะ ปากนั่นเนาะ พอบ่เสียเที่ยว มานำยามใดบ่ได้จักเที่ย <laughs>
ที่คือ น้ำขึ้นไหม
อันนี้น้ำบ่ขึ้น อยู่โต นี่แหละ ฝนตกลงมาอีกนี่แหละ แม่นแท้ ถือซะว่ามาดูบรรยากาศนะครับ ถือว่ามาเบิ่งบรรยากาศแม่น้ำสงคราม
วันนี้มาซ้อม
บ่ได้เราก็ไปเบิ่งนำกระชังเขาเจ้าขังไว้ <laughs> เขาเจ้าใส่ได้แล้วเขาเจ้าก็ ขังไว้ ร้อยกิโล
เออร้อยโลขึ้นตัว
โอ้ แต่ว่าจับมันบ่ได้แม่นบ่ครับ
มุมบ่ได้เลย
เห็นแต่รอยขาด
อืม
ฮ้วย แม่นปลาบึกอยู่บ่ <laughs>
นี่มีแต่ปลาบึกนะ
โอ้ อันนี้เพิ่น เพิ่นลากมองหรือเปล่าอันนี้ฮะ
มันก็ไหลไปเฮ้ยซอโอ้จักโลประเสริฐเด้อสันประเสริฐไหลอยู่บ่
เพิ่นว่าได้จักโลนะครับ
สองโลกว่าบ่
สองโลกว่า ตัวเดียว
อืม
ปลาอีตุ
ฮะบ่ได้วะ
สิพายเรือไปเบิ่งนำเพิ่นก็คือสิไกลโพดเว้ย <laughs>
โอ้
ท่าเบิ่งบาดขึ้นท่าเอา โลหนึ่งเขาเจ้าขายจักบาทครับ อีตุนี่
โลละร้อย
แสดงว่าก็บ่ค่อยแพงตั่วหนิ พอดีกิน ยังมีหน้าที่ หน้าที่สระน้ำ บาดนี้ครับ จะเป็นการยามมองปากที่สอง ขอให้มันหมาน
ตัวแรก <laughs> มันสิผ่านด่านตัวพุ่นมาโอ้ปลาซีพีบ่บ่หลายคือปีกายปีก่อนกูปี
น้ำบ่ท่วมเว้ย คันน้ำท่วมสาเขาเจ้าแล้วปลาซีพีก็โว้ย <laughs>
โอ้น้ำขึ้นอีกบ่ได้เนาะขึ้นจักศอกหนึ่งนะแม่มันได้แท้ๆปลาเอาอุ่นใจแล้วใส่หม้อที่ไปแล้วมาติดได้
ปีกายปีก่อนนี่เต็มเลยเนาะแถวนี้เนาะครับเนาะ
อืม
มอง มันก็ลอดไปเดะ มันก็ลอดปากแรกไปเซย <laughs> ไปติดปากสามปากสี่พู้นก็มี บ่ตึงตึงแหน่บ่ครับ
โอ้มันถึงมันสนั่นหวั่นไหวแล้ว <laughs> ผาถึงมอง
บ่ตายเนาะ
อืม
พยายามซุมื้ออยู่
โอ้ถ้าบ่เข้าห้วยแล้วปลา
ไปเรื่อยเรื่อย สบายแต่มาเข้าครัวนี่แหละ โอ้ บ่หมาน
มองกับบริกามเลยเฮ้ย อ้ามันยังสิลอยเข้า อ่อนยวบตั้งแต่มาเบิ่งน้ำพุ่นล่ะ น้ำมัน บ่ขึ้น
ออกมาตามน้ำเออนี่คันน้ำขึ้นปลาก็ออกมา
เบิดสิทธิ์
บ่มีเว้ยโอ้พลาด มื้อนี้ เอาใหม่มื้อหน้าจั่งมาใหม่ ไปไสต่อครับเราบัดนี้ เบิ่งบรรยากาศ ข้าวคั่วไปนั่งปลายเรือข้าวคั่ว
ประเสริฐ ล่องใดสมัย ประเสริฐไหลลงมาแล้วบ่ นี่เลยพายเรือไปเล่นมันประเสริฐเลย พายไปเรื่อยๆแม่นเลยเสื้อสีส้มครับตกมองครับ
ไปครับ ไปเบิ่งปลานำเขาเจ้าบาดนี้ พู้นไปนั่งทางหน้าพู้นลูกไปเร็ว
ตัวขัวมันกระดุขนาดนั้นอู้
<laughs> ลอยน้ำนำเลย ใส่ครับเสื้อสีส้มเลย
โอ้ ยืนตก เป็นไผสสามคนเมื่อกี้นี่
เบิ่งครับบรรยากาศ
มาซื้อปลา
วิถีชีวิถีชีวิต วิถีชีวิตลุ่มน้ำสงคราม
เออ
นะครับ ไหลมอง น้ำบ่ขึ้นครับมื้อนี้ ปลาเลยบ่เข้า เป็นนำข้าวคั่วมานำนี่บ่เว้ย คั่วถามเพิ่นดูได้อยู่บ่ ได้อยู่บ่ครับ มาเบิ่งมาหาเบิ่งปลาครับมื้อนี้ บ่ได้จักตัวเลยบ่ครับ เดซัน
ก็เสื้อเสื้อสีหยังฮึ
<laughs> ยังบ่ได้ลุกเลยจ้ะ <laughs>
นึกว่านั่นเลย บ่แม่นตัวนั้นบ่
เห็นปลาแล้วก็โดดลงคาบเลยเด้อเข้าขวดเด้อ
มือไปน้ำสมัยนี่ก็ได้ มาจนถึงลูกหลาน วิถีชีวิต การหาปูหาปลา มีทุกฤดูกาล
มาแล้วมาแล้ว
เขาคั่วมึงอย่าตกใจ
เดี๋ยวเราจะไป เราเราจะไปเปลี่ยนเรือ <laughs>
เอาขึ้นเรือน้ำหน่อยหน่อย
เออเดี๋ยวเราสิเปลี่ยนเรือเดี๋ยวบัดนี้ครับ
ไปเล่นน้ำประเสริฐวะ
ชึบ
ธีรศักดิ์เป็นยังไงมือนี้
อึบ
เมาบนมือดีกันเลย
ไปไป
มา
มัดไม่ไหน
<laughs> มาแล้วขอขว อึบ อึบ โอ้ติบเขาหน่อยนี่ ไปแล้วครับผม เราจะเปลี่ยนเรือแล้ว
อย่าทิ้งที่
นั่งเอาอยู่ไหน
ฮะ
นั่งนี่เลย
ยี่ใช่นะครับป่า
บอกว่าขังไว้บ่ได้อย่าทิ้งเคียงบักเข้าขั้ว
อ๋อ <laughs> เจ้านายมันไปอยู่มันก็นั่นแหละ
เออพามึงชมวิวลอยมาหาตั้งแต่จนฮอดห้วยโคน
<laughs>
รถอยู่นั่นแหละ
โอ้คักคัก
ลอยตั้งแต่ท่าผมมาฮอดห้วยโคนเลย พอพออย่าไปว่าเออมาเกิดอะไร
เบิ่งครับบรรยากาศ วิถีชีวิตลุ่มน้ำสงครามนะครับ
ถ่ายวิดีโอ ถ่ายคนถ่ายเนี่ยเห็นเห็นอยู่บ่
ขออนุญาตครับผม เออ <laughs> แต่แม่นไพ่แบบว่าญาติกล้ามขึ้น <laughs> ต่อไป เดี๋ยวเขาสิขึ้นแพได้ครับบาดเนี่ย
อ่าคน
แพนี่ประเทศน้ำกันบ่ครับ
เออเห็นน้ำกัน
เมื่อเขาจะไปขึ้นแพครับบาดเนี่ย ไปเบิ่งป่าก่อนมีป่าอยู่บ่เนี่ย
โอ้เขาไม่ได้ขังไว้นี่เขาขังไว้คุณหรอทางเขามา
บ่ครับ เอาไปพักซื่อๆเนาะหม่องนี้เนาะ
เออ
แต่บรรยากาศนี่ก็สั่น บรรยากาศกับพ่อครับผม ไปแล้วครับผม
เออถ้านั่นเดี๋ยวก่อน
ถึงเวลากลับขึ้นฝั่ง โอ้เฮือนไผนี่ครับ
เงื่อนเห็ดหน้าพระเจ้ามาอยู่หน้าเพชรหน้าปังพุ่น
อืม บรรยากาศดี
ตัวเดียวเนาะถุงวังตัวโลกว่าๆนี่แม่นแล้วเนาะ
เอาโลดแม่นว่าเพิ่นว่า <laughs> เอาไปก้อย
โอ้ยเป็นลูกน้องเลยฮะ มีประเสริฐอันผู้ผู้นอนเมาอยู่หั่นหมู่ห้าสิบสี่ปีเลยฮะนักหมู่กันตั้งแต่
มาอยู่ใหม่ๆ
เพิ่นเป็นเคยมาอยู่แต่กินอยู่บ้านพักในตะกี้ก็ได้
โอ้ลมเย็นเว้ยแต่แรงมากบาดนี้
บรรยากาศดีเด้
คักขนาด
โน่
แพแพอันที่เขาเจ้าเอาไว้ยกอันนั้นไปไสซั้นครับ
โอ้ยม้างทิ่มเลย
บ่ประธานนี่เขาเจ้า
บ่มีบ่มีไผดูแล
ประธานนี่เขาเจ้าสิเฮ็ดใหม่แม่นบ่ครับฮอดยาม
บ่ได้เฮ็ดเลย
เซาแล้วว้า
มันบ่มีคนเบิ่งวะ
แต่เสียดายไปครับ บรรยากาศตอนเย็นๆ บรรยากาศดี เดี๋ยวมื้อใดฝนตกจั่งมาใหม่
เออพอดี
เสียดายเพิ่นเขาเจ้าว่ามื้อวานนี้ได้หลายแม่นบ่ครับ
เออมันน้ำมันขึ้นเห็นเมื่อวานนี่วันนี้เพิ่นน้ำคงโต
แสดงว่าคันฝนตกนี่น้ำสิขึ้น
เออถ้าน้ำขึ้นได้โลดปลาปลาห้วยโพ้นก็คือกันอยู่ที่ซุมเฮาใส่ฮะ
เดี๋ยวจะมาเบิ่งใหม่ครับ มื้อนี้มาเอาบรรยากาศ กับข้าวคั่ว
มันก็คั่วเงี้ยไปอีกนะแม่
ข้าวคั่วยังมาเร็ว มามามา
ตัวก็ได้บักพริกป่นนั่นดีแต่มันอันนั้น
<laughs> ไปเบิ่งปลาอยู่ในอั่นยางแยงเขียวเขาเจ้าขังไว้พู้น
เออตัวนั้นแหละเอามากินบ่ยากดอกเฮือนไทยเดียวกันเบิด
มื้อใหม่จั่งเอาบ้องใหญ่มาให้เพิ่น
อืมเสียงกับหัวกระจายข่าวก็ให้แจ้งให้ชัดเจนกว่าฮอดอันมันจะง่อย
มื้ออื่นนี่แหล้วนี่ คันแม่นมื้ออื่นฝนตกนี่สิมาใหม่อยู่ มาให้เบิ่งมาเบิ่งอีก เอาบาดมันถูกมอง โอ้ ข้ามเลย มองปากนี่ กลับแล้วครับผม <laughs> ฮอดยามกลับแล้ว
โอ้มองสมัยโจฮอดฟังกึกเลยเนาะปลานั้นก็ยังบ่ตำให้อยู่ โอ้
ยามน้ำบ่มามันก็สิอยู่ในอั่นวังมันนั่นแหละ
เออ
บัดน้ำขึ้นมันก็จั่งออกมา
โอ้ยบัดตอนมาก็ลมตา
ไปแล้วครับ
โอ้ไผคือว่าพุ่งเรือมาอย่างใหญ่แท้
บาดนี้
จีรศักดิ์บ่
โอ้โหไปเบิ่งปลาได้อบาดนี้ขังไว้เรียบร้อย
โอ้คือว่าพุ่งอย่างใหญ่แท้ป้าโธ่ <laughs> ถุงใดแน่บาดนี้ตัวเบิ่งถุงแต่ถุงนี้ไปแล้วแต่มันบางโลกว่าได้แม่นแล้ว
เบิ่งไปเทื่อละถุงเทื่อละถุงโลด
นี่มัน มันคือถุงวะ
อย่างน้อยๆก็ได้เห็นปลา
โอ้ถุง
พอไม่เสียเที่ยว
ถุงนั่นเขาเอาไปแล้วเนาะ
บางอย่างนี่เรามาสองถุงพู้นเดะนะครับเนาะ
เออเบิ่งถุงนี้ก่อน
เขาเจ้าได้เขาเจ้าก็สิขังไว้เนาะจั่งซี้แหละ บัดน้ำขึ้นมันก็บ่ไปไสตั่วเนาะ มีปล่อมอยู่
โอ้มีซัก
โอ
โอ้แม่นตัวนี้แหละ
้ นี่ครับปลาอีตุ
แม่นแล้ว
ปลาอีตุอีตุโอ้มาแรงขนาดเลย สิเมือแล้ว
โอ้ยซ้ำกันกับตัวทางคังนี่ครับบ่อันนี้เอาไปกิน
มื้ออื่นจั่งเอา
โอ้ยบ่นั่นดอกบ่ยากดอกทีมงาน
จั่งเอาบ้องใหญ่มาให้เพิ่น
บ่ต้องดอกทีมงานเฮาเบิดพี่เบิร์ดตามจักโตมื้อนี่แห้งขนาดปลานี่ นั่นอยู่ในถุงกูแล้ว
<laughs> อย่าโดดนะ อย่าโดดนะ เข้าใจไหม ไหนเอามาดูก่อน อึ๊บ โอ
น้อยสุดแล้วของ
้ นี่แหละครับ ปลาอิตุ ภาษาไทยเขาเอ่ยมายัง
ปลา
จักครับ ปลาคาบ
บ่
<laughs> เบิงเบิง
เงิน
ไปว่า
แห้งเลย
นี่ ลักษณะสีดำๆ
ปลาอย่างว่าภาษาไทย พุทธบุคคลไปซักนี่ เอ้ยตรงนี้ก็ไปซัก
ไปครับ ก่อนจะกลับบรรยากาศ ลุ่มน้ำสงคราม เข้ามาจอช
นี่เอาปลาตะวันไปกินนี่
บวกบวก
ปลาตะวันเอาไป กิน
กินหลายตัวสองตัวหอยนี่
บ่เลยทางไว้นี่
ว้าว
ใส่เอาตัวยังใส่ในบ่
วังโลนี่แหละ
พอบอกรู้ไว้ด้วยห้าขีดบ่
ลุ่มออกมองสิบสิบสามฮะ
ฮึบ
โอ้
โอ้
โอ้กินหมดกันอะไรไปผู้เดียวหมดดอก
แห้งเลยตัวนี้ก็ได้
ไปชุ่มกันครับพวก
ป่า
น้อยกว่าตัวของตะวันเอาให้นี่
เขายักมึงข้างว่ายังเขายังอยู่
พลาดบ่มัน
ก็บ่มีปลามึงจะปลาปลาตายห้าโต๊ะมันนี่
เอาโอเคครับผม ฮึบ
ก้อย
ปล่อยไป
นี่ละก้อยผัดเผ็ดแค่พร้อม
โอ้แค่อี
ต้มยำแค่พร้อม
ห้าละพอเลยแค่เอาแค่บัดนี้
เอาแค่ สั่งตรงมาเหิน
จากไส
ครับ
ฟาร์ม
ปลาเพิ่น โอเคครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตามด้วย เออ
วาย เจ้าคงสูงว่าคือต่ำว่า ยาวคือบ่ต่ำ
<laughs> โอเคครับผม
ยาว
ไปก่อนนะครับ
สองร้อยเอาไปยาว
สวัสดีครับ
ร้อยแปดสิบแล้ว
อีตุหนึ่งตัว ด้วยกัน